เฮ้ย
ต้องรู้จักป้าแก้ว
เฮ้ยบังไฟขึ้นแล้วแป๊บนึงบังไฟขึ้นแล้ว
นี่เห็นในคลิปเห็นในคลิปเห็นในคลิปนี้อยู่
3 ลูก นี่สี่สี่วู้โอ้ยลูกที่ห้าลูกที่ห้าลูกที่หก วู้ วู้โอ้ยโอ้แล้วนี่ขึ้น6ลูกติดอ่ะโอ้ยขนลุกขนลุกไอ้บ้าคือมันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย ขามี4ชั้นก็คือฉันรักเธอฉันโต๊ะเธอ
ไปเนี่ย
พี่สาวจะบอกหนูนะคะ
<laughs>
สวยค่ะ เก่งค่ะ เลิศค่ะ
spoil สุดๆ
เป็นพนักงานหรือเป็นแพทย์อาสาคะเนี่ยฉีดเวอร์อันนี้คือศิลป์เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้สวยสุดๆ
โอ้ยแกมันไหลลงจริงด้วยอ่ะมันไหลลงหมดแล้วอ่ะ โอเค
อ่ะ
หายแล้วโอเค เฮ้ยงงมากกล้องไม่งงมากขอปรับก่อนแป๊บนึงชัดหน้าหนูเยี่ยมไหม
กล้องใหม่ไอสัตว์ งง ไม่ต้องปรับก็ได้มั้งไม่ต้องปรับก็ได้มั้ง
หน้าใคร
ทั้งคู่ค่ะ อันนี้คือที่อะไรอ๋อนี่คือซูม
เอ้ยนี่ซูม เอ้ยอย่ามาจับหนูดิ
เป็นคนหน้าเหี้ยอยู่แล้วแหละก็ดูไปก่อนแล้วกันเนาะขอโทษทุกคนด้วย
มีใครหน้าตาดีคะ
ไม่มีเลยค่ะ หนูอยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ฉัดลอมคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งจริงๆแล้วอ่ะวันนี้
เราน่าจะไปหนองคายเพราะว่าเราจะไปดูปรากฏการณ์15 ค่ำเดือน 11
ใช่ก่อนไปเราก็เลยเดี๋ยวแวะทำกิจกรรมในอุดรสักนิดนึงก่อน
ใช่ใช่ อันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
อันนี้เดี๋ยวจัดสวนขวดนะคะ จะเป็นใช
ก็จะมี่พริกมีมะนาว
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อในส่วนครัว
ส่วนขวดเหรอ จัดส่วนในขวดก็คือเป็นขวดคุณตำรวจนะคะ
วันตอนนั้นเคยไปอมรินทร์ test พิธีกร
อ่าอ่า
test เสร็จอะไรเงี้ยก็ออกมาเจอทีมงานทีมงานก็แบบว่าเดี๋ยวอัดคลิปสั้นๆต่อขอตอบคำถามเล่นหน่อยนะ
อืม อืม อ่า
ก็แมวอะไรอยู่ในดิน
อ่า
แมวกันครับอ๋อแมวกันมัน้แก้ว
อ๋อมันแก วอ๋อเออ
ได้แล้วว่าขวดอะไรอยู่บนโรงพักวิขวดอ๋อขวดตำรวจครับขวดตำรวจครับ
<laughs> ถูก
ถูกเขาบอกว่าก็ได้ค่ะ
เออ
แล้วบอกว่าขวดตำรุน
ขวดตำรุนคุณตำรวจคนเหี้ยมันไม่คิดขวดตำรุนหรอกเข้าใจปะไอ้จริงๆหนูเคยไปจัดสวนในขวดมาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ตอนถ่ายเธอเที่ยวไทยพี่ยังไม่เคยจัดนะ
ขวดตอนนั้นที่เราไปจัดเป็นขวดอะไรเป็นลีโอไหมเป็นสิงห์เลยไหม
ขวดไฮเนเก้นค่ะสีเขียวมันจะได้แบบเข้ากับ
เฮ้ยกลืนกับมอสไปเลย
ใช่เข้างั้นวันนี้ให้พี่จัดเนาะแล้วเดี๋ยวหนูเป็นคนเอาเก็บกลับไปดูแลแล้วกัน
ได้
ไปแบบไม่อันนี้เลยเหรอ
ทำอะไรแปลกใหม่ไงไม่เคยจัดไงอยากลองอยู่เหมือนกันว่าแบบจะจัดสวนได้สวยแค่ไหน
อ่า ปกตินึกว่าบอกว่าพอให้จัดปุ๊บแล้วก็หันมาบ่นแบบหนูแบบแบบนู่นนี่นู่นนี่เนาะปกติเมื่อก่อนอ่ะถ้าแบบว่าเดี๋ยวพี่จัดแล้วเดี๋ยวหนูเอากลับไปดูแลจะยังไง
งานฝีมือไม่ถนัดหนูมันก็ต้องจัดทั้งคู่ค่ะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลย
จริงๆแล้วมันแบบโหหนูโหเอาเปรียบนะอะไรเงี้ย
ไม่เรื่องงานไม่อย่างเดียว
ล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวช่วยจัดดีกว่าหรอ
อันนี้ถือขึ้นเครื่องได้เลยไหมคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ไม่แน่ใจ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหน้าฉันเหมือนแอร์โฮสเตสหรอหรือไง
หนูอาจจะเหมือนโบกี้ไง
โบกี้ไหน
โบ
รถไฟ <laughs> ไซส์ไหน
กี้รถไฟค่ะ
อันนี้อาจจะยากหน่อยนิดนึง
ไซส์เล็กดีกว่านะ
รูเล็ก
ดูอะไรมันก็พยายามเข้าได้หมดแหละครับถ้ามันมีความพยายามหนูรูเล็กค่ะ
มัน หนูรูเล็กหมายถึงตา
ใช่
<laughs> หรือว่าสองอันเลยอ่ะเดี๋ยวดูแลให้โอเคมา
สองอันก็ได้เออฝากดูแลไปด้วยเลยทีหนูก็เป็นขวดอยู่เหมือนกันนะ
หมายถึง
ขวดลูกตำรวจอ่ะ ก็หนูลูกตำรวจแต่หนูแค่ไม่มีเฉยๆ
ไม่มี
ไม่มีขวดค่ะไม่มีขวดค่ะ
ยศไม่อ๋อไม่มีขวด มันใส่กี่ชั้นนะคะ
จะมีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ
สี่ชั้นก็คือ
อันนี้คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเกตค่ะ
พี่เกดนะคะมีสี่ชั้นก็คือฉันรักเธอฉันโต๊ะเธอ รู้
ท่านโต๊ะ
น่ารัก
เกิดไม่ทันโต๊ะเธอเหรอ
ไม่ทันยังไปเด็ก
พี่เสือจะบอกหนูนะคะ
<laughs> ฉันโต๊ะเธอเพลงพี่ไทยธนวุฒิไง
อันนี้แนะนำให้ทานเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขับรถไปทานที่เลย
พี่เกด
แนะนำให้ทานเลย
ค่ะอุ้ยข้างบนเหมือนสังขยาเหรอแป๊บนึงกว่าจะดู
มัทฉะหน
อ๋อมัทูฉะ บ้านนอกมากเลยอ่ะโอเคมาเริ่ม
โอเคค่ะชั้นล่างสุดก็จะเป็น
มาเริ่มเลยครับ
ไม่เล่นละ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหมือน
<laughs> โอเคค่ะ เป็นหินค่ะ หินตัวนี้ใช่ค่ะเอาเดี๋ยวเอาช้อนตักเลย
เราใส่หินลงไปก่อนเนาะ แล้วของหนูเป็นช้อนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แต่เราจะใช้ช้อนตักหินค่ะ
นี่
หินตัวนี้จะช่วยในการกักเก็บน้ำ ชั้นต่อไปก็จะเป็น sphagnum moss ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมอสแห้งเราจะใช้มือในการฉีกเขา
นอกไปเมื่อคืนนี้
หมูหยองหมูหยองหมูหยอง
ใช่ค่ะ
หมูยองหมูยอง
ก็จะประมาณแล้วเราก็จะใช้ช้อนกด ตัวนี้จะมีหน้าที่ก็คือกันดินไม่ให้ไหลลงไปหาหินข้างล่าง
อ๋อเนี่ยแล้วมันทำไมมันฟูอ่ะ
กัน เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาฉีดน้ำค่ะหนู
ฉีดน้
อ๋ออ๋อ
ฟังก่อน
ได้แล้วประมาณนี้เจนนี่ถูกไหมคะ
ำถูกต้องค่ะ
ต่อไปใส่ดีนัทเม็ดใช้ช้อนนะคะดีนัทเม็ดใส่เยอะขนาดไหนคะโอ๊ยเป็นนึงหิวเหล้าป่ะมือสั่นโอ๊ยมือสั่นตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช้ช้อนตัก
ใส่เยอะขนาดไหนแล้วนะคะลืม
คุมหน้า sphagnum moss เลยค่ะ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
อ้าว
สวยค่ะ เก่งค่ะ เลิศค่ะ
spoil สุด
เป็นพนักงานหรือเป็นแพทย์อาสาคะเนี่ยฉีดเวอร์ใส่หมาหมาใหญ่มากอุ้ย ห
เคนอนได้ที่แล้วปล่อย
มาตุย เป็นอะไรอะฮะเป็นอะไรโอ้
น้องน่าจะง่วงอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงหมานะคะ นี่จ้าผลงานของเจนนี่จ้านี่น่ารักไหมน้องหมาของภูมิ
ๆเออ นี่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 
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นคาปิบาร่านี่คาปิบาร่า
นี่เวอร์สวยงามนี่คือกิจกรรมที่ฉลอมคาเฟ่นะจ๊ะมีคาเฟ่แล้วก็มีกิจกรรมจัดสวนในขวดใครอยากมาก็แวะมาทำได้แต่ขวดละ
ใช่
4,000 บาทเนาะ
จริงๆ ขวดละ100เดียวค่ะ แต่ว่าค่าสอน 4,000
เกตกะว่าไม่ทำกาแฟไปแบบสัปดาห์หนึ่งเลยเนาะ
ค่ะขาย
ที่ที่สองที่ไหนนะ
เพนลักกี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำที่นี่มีเป็นแบบงานศิลปะงานคราฟต์ป่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันมาดูว่าทำอะไรจ้ะแต่วันนี้เราจะทำกันก็คือตกแต่งขวดยาดมพกยาดมแบบเฉยๆมันก็ไม่เก๋เนาะ
ไป
ใช่ครับ
เราต้องทำให้หงไทยมันเก๋ขึ้นไปอีก
แต่ว่าทางร้านเราจะเป็นยาดมแบบกลิ่นเพนนะครับ
อ๋อเหรอเป็น
ใช่ครับลองดมก่อนไหมครับ
ก็คือเอาหงไทยแล้วก็ลอกออกแล้วแปะติ๊กเกอร์เพนเข้าไป
ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นของเรา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวไปลองดมดู นี่ไงเพน
ยาดมสมุนไพรตาเพนเสกความปังอุ้ย
ใช่ครับผม
มันเสกความปังยังไงอะ
ดมไปแล้วใช่ไหมครับพี่จะปังทั้งวันเลย
เสียงปืนหรืออะไร
โอ้ยปังครับพี่
พี่เหมือน อย่าดมอย่าดมไม่ใช่นะครับเมื่อกี้นั่งดมไปเรื่อยๆเขาบอกว่าอันนี้เป็นส่วนผสมของอะไรนะคะ
อันนี้จะมีส่วนผสมที่พิเศษกว่ายาดมอื่นก็คือมีส่วนผสมจากว่าน
มี มันคือว่าอะไร
ใช่มันจะเป็นว่านเป็นพืชด้านเมตตามหานิยมมาตั้งแต่โบราณ
อุ้ย
คือเป็นพืชแบบตัวแทนของ
อาบเลยเหรออาบเลย
ใช่ซึ่งก็จะเป็นว่านสาวหลงว่านเสน่ห์จันหอมจะมีอยู่ในสองตัวนี้
ว่านเสน่ห์จันหอม
แต่สัดส่วนไม่เหมือน
อัน แป๊บนึงนะสองตัวนี้อันนี้คือ
ใช่ อันนี้จะเป็นกลิ่นละมุน
อ้าวมีอีกสูตรเหรอ
เป็นปลุกความสดใส
ใช่
อันนี้คือเสกความปัง
โอ้ยเอาเข้าไปเลยแม่ ยัดในจมูกเถอะ
ดมก่อนนอน
เฮ้ยน้ำหอมมันเนี่ยกลิ่นน้ำหอม
ใช่ไหม
จมูกไม่กลิ่นน้ำหอมเราปะเนี่ยเอาจมูกยัดไปเมื่อกี้
น้ำหอมหนูเหรอน้ำหอมหนูหอมกันนี้แล้วเหรอ
ไม่กลิ่นอันนี้กลิ่นละมุนกว่า
อันนี้คือไว้ดมก่อนนอนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ได้ค่ะ อันนี้ดี ว่านสาวหลงจะทำให้เราหลับลึกหลับสบาย
เว้ยอันนี้มันเกี่ยวกับมูเตลูอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะ
คือคนสมัยก่อนจะนำว่านเนี่ยไปทำทุกๆอย่างเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมพกไปรบ
หรอ แป๊บนึงนะคะพกไปรบเนี่ยเราจะได้เมตตาจากศัตรูอย่างเงี้ย
ก็คือ เอา
ให้ศัตรูรัก
ป้องกันค่ะป้องกันค่ะ
งั้นเหรอ อ๋อเหรอครับนึกว่าพกไปรบศัตรูเห็นปุ๊บอุ้ย
รักเหรอคะ
ฉันไม่ฆ่าเธอแล้ว
มันมีคอนเซปต์ของมันยาดมสองตัวนี้ก็คือปลุกเสกทุกลมหายใจ ใช่ อันนี้เข้าพิธีเรียบร้อยแล้ว
ไม่ทำเคสแล้วนะซื้อยาดมกลับเลย
เหมาเลยยาดม
ค่ะ
ไหนไหนลองดมดูนี่
อะไรคาดหวังอะไรกัน
เอาลองดม
ดมเฉยๆ
เครื่องดื่มชาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับมีดอกโบตันมีเปปเปอร์มินต์แล้วก็กุหลาบ
มูด้วยหรือเปล่าคะเครื่องดื่มนี้
อันนี้ชื่อน้ำหนุ่มหลงครับ
งั้นเจนนี่ขอต่อท่ออันเนี้ยไปคอนโดเจนนี่เลยไปคอนโดเจนนี่เลยได้ไหม
กินน้ำแล้วก็ดมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เหรอ
สดชื่นเกินไปนะครับ
เกินไปค่ะเพราะว่ายาดมก็ต่ออันนี้อีกหนึ่งเนาะ
ขึ้นสมองหมดแล้ว
ขึ้นสมองหมดแล้วตอนนี้
นี่เป็นของเด็กทำนะคะ
หานี่คือของเด็กทำเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
น้องๆทำ
คุณพี่เอาอันนี้เลยเราเอาอันที่เป็น15อุ้ยทำฝาหลุดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวชาร์จไปกับยาดมทีเดียว
เดี๋ยว น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเหมือนคนถือไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วเฮ้ยแป๊บนึงกินน้ำหนุ่มหลงปุ๊บดูดิมีคนแซวเลยอ่ะปีบแล้วปาดเหรอ
มาเลยเหรอ
ของผมออกเยอะจังอ่ะ
หมายถึงครีมหรือเปล่าครับ
ครีมครับครีมครับถ้าอย่างอื่นน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ที่หมายถึง
เหงื่อครับเพราะว่าเรานั่งอยู่ในห้องแอร์นั่นเอง
อ๋อ ครับหมดความอดทนกันแล้วนะครับตอนนี้
หมดความอดทนกับพวกมึงเนี่ยตอนนี้หมดความอดทนกับพวกมึงเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
เรียบร้อย
ไปถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ล่อขากางเกงไปหนึ่งเรียบร้อย
นี่ของฉันเอาประมาณนี้นี่
พี่ไปถึงอะไรครับพี่
จตุรงค์
จตุรงค์โพธารามครับ
เจนนี่ปาหนันไง อ้าวมันไหลลงอ่ะมันไหลลงอ่ะ
ใช่ครับมันต้องวางครับ
มึงไม่บอกกูก่อนไง
หมายถึงว่าพี่เจนนี่กับหัว
อ่ะ ไม่ใช่ มึงอันนี้มันแห้งหรือยังอ่ะเมื่อไหร่มันจะแห้งอ่ะ
อ๋อประมาณ
2 ปีเหรอบ้านอยู่ไหนอ่ะกูจะได้ขนเสื้อผ้าไปอยู่ด้วยเลย
ไปนอน
ประมาณ 3-5 วันครับพี่
แล้วทีนี้พี่ก็เอาสูตรวางบนฝา
ได้ครับ
สูตรยาดม
คนละสูตร
เอาสูตรยาดมวางบนฝาแล้วก็ทำฝาต่อได้เลยนะครับ
ของมุมเสร็จยัง
เสร็จแล้วเหลือแต่ทำหัวอย่างเดียว
หัวใจ
หัวขวดครับหัวขวด
ขวดยาดม
อ๋อขวดยาดม
หัวมั้ง
ก็ให้มันจบ
ให้มันจบเลยโอ้ยแกมันไหลลงจริงด้วยอ่ะมันไหลลงหมดแล้วว่ะ
น่าจะบีบครีมเยอะใช่ไหม
ใช่
ปกติลูกค้าทำก็ไม่มีอะไร
โอเค
หายแล้ว
อันนี้คือศิลป์ละเยี่ยอะไรเนี่ยๆของใครสวยกว่า
โอ้สวยสุด
สวยเท่ากันค่ะ
ๆน่าเห็นไหม
ของหนูหรือของพี่ใครสวยกว่า
มีเรื่องเงินทองมาเกี่ยวไหม
ยังไม่มีก่อน
ของพี่ค่ะ
ค่าตัว 50,000 ของพี่หรือของหนูอะไรสวยกว่า
อันนู้นสวยกว่าแต่ทิ้งเลยปาทิ้งได้เลย
ถ้าไม่มีเรื่องเงินทอง
โอ้ยสูสีอยู่นะ
เอาอะไรมาสูสีพูดให้หน่อยของหนูหรือของพี่ใครสวยกว่า
ของหนูของหนูของหนู
จบให้ 10,000 ของหนูสวยกว่า
สวยสุดๆสวยสุด
เงินเดือนพนักงานน้อยใช่ไหมนะ อ่ะสวยไม่ต้องถามแล้วชนะไปสวยค่ะโมนาลิซายังสู้ไม่ได้เลยเอ้า
สู้ใครไม่ได้
สู้หนูไม่ได้ค่ะสวยที่สุดค่ะ
ไอ้สรุป10,000ของผมได้ไหม
กูเรียกคุณเพนมาตรงนี้แล้วมึงยังจะหันมาขอกูอีกเหรอเหมือนเด็กมันจะร้อนเงินค่ะคุณเพนค่ะ
ร้อนทุกวัน
เสร็จแล้วใช่ไหม
อันนั้นอยู่ไหน
ไปถึงยาดมเสร็จ
ใช่ใช่ต้องการอะไรกู
มุกที่เขาเล่นกันแบบเมื่อกี้ขอร้องอย่าเล่นกันหนูนะ
เสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วของเจนนี่กับของภูมินะจ๊ะนี่
นี่
โอเค
มาถึงโลสุดท้ายแล้วโลไฮไลท์ของ EP นี้เรา
ของ EP นี้ที่เราจะมาดูบั้งไฟพญานาคกันตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ
รัตนวาปี
จังหวัด
หนองคายเนี่ยเรามาอยู่ตรงริมน้ำโขง
ริมน้ำโขงแต่ตอนนี้ผู้คนหลั่งไหล
จับจองที่
มาจับจองกันเยอะมากเลยอ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูบั้งบังบังป้ายเฮบังบังเฮบัง
สไปซ์พาเบีย
อันนี้คือเป็นครั้งแรก
เหมือนกัน
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะรู้จักบั้งไฟพญานาคจากแบบในข่าว
พี่รู้จักในหนัง15ค่ำเดือน11ไม่ได้ดูตอนนั้นมันเป็นกระแสเนาะหนัง
ใช่เป็นกระแสหนังเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนาะแต่ว่าก็ทำให้คนรู้จักเกี่ยวกับ
บั้งไฟพญานาคมากขึ้น
ถ้าพูดถึงพญานาคจริงๆ คือมีหลายที่เนาะที่ไปเลย
ภูมิไม่เคยไปถ้ำนาคาถ้ำนาคีก็ไม่เคย
หนูขึ้นมาสองครั้งแล้ว
เคยไปภูมิไม่เคยไปดั้งเดิมถิ่นกำเนิดเริ่มมันก็ต้องมาเริ่มเนี่ยทางอีสานทางลาวอะไรเงี้ย
แล้วก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่อยากจะมาเห็นด้วยตาเนื้อเนาะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครอยากจะมาชมมากับ The Departure คือเขาไม่ได้ซื้อโปรโมทอะไรนะ แต่ว่าพูดเพื่อให้หลายๆคนแบบสะดวกในการมาอะไรเงี้ยเขาคิดเป็นหัวเลยอะไรเงี้ยหัวละ 1,100 บาท
ใช่
รับจากหนองคายมาเลย แล้วก็มาที่นี่มีอาหารให้กินมีที่นั่งให้แบบโดยที่แบบสะดวกสบายเลย
มีที่ให้นั่งมีเก้าอี้อะไรเรียบร้อยเลยอาหารการกินอยู่ในเต็นท์มีอะไรให้เรียบร้อยหมด
ใช่ ใช่ โอเค
ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ขอบคุณครับ
อะไรนะคะแม่
นิ้วสวย
แล้วหน้าหนูอะคะ
สวยมาก
ตัวจริงหน้าเล็กเหรอคะไม่ถึงหนูหรือหนูเหรอไม่เหมือนในทีวีในทีวีเป็นยังไง ดูส่วนใหญ่จะใช้กับผู้ชายนะคะดูล่ำค่ะเอวช้ำแล้วค่ะตอนนี้
โดนฉีดยาสุด
โดนฉีดยา ไม่ใช่เป็นภาษากระเทยเวลาใครชมเยอะๆเขาจะพูดว่าฉีดยา แบบฉีดยากันหนูรู้ได้ไงเหรอคะหนูฝันแม่
จริงเหรอ
หนูฝัน
ๆงวดหน้าออกเลยเนี่ย
หนูฝันเห็นเลขแม่
แล้ว
ซื้อยัง
หนูยังติดอยู่กับฝันอยู่เลย
อะไรนะ
หนูยังติดอยู่กับฝันอยู่เลย
เร็วๆเล่า
เฮ้ย
ต้องรู้จักป้าแก้ว
เฮ้ยบังไฟขึ้นแล้วแป๊บนึงบังไฟขึ้นแล้ว
กำลังเคี้ยวเลย
2 ลูกแล้วเหรอคะไปเลิกเมาเลิกเมา คือเมื่อกี้ระหว่างที่คนเฮกันรอบแรกใช่ไหมแล้วเดินกลับมาเมื่อกี้บั้งไฟพญานาคขึ้นไป3 ครั้ง4 ลูกใช่ไหม
4 ลูก
ซึ่งลักษณะคือขึ้นจากน้ำมาเป็นแบบเป็นลูกไฟสีแดงๆเธอมันตื่นเต้นมากเลยอะว่าแบบคือพอมีเสียงแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยคนก็แบบหันไปตามกันอะไรอย่างเงี้ย
คือแค่เสียงเฮนิดเดียวไปเลยอะ
ซึ่งจริงๆแล้วว่าเขาแยกบั้งไฟกับประทัดกับพลุตรงที่บั้งไฟเนี่ยไม่มีควันไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงเป็นลูกไฟวาบขึ้นมาซึ่งลอยขึ้นเหนือน้ำเนี่ยสูงประมาณ 50-150 เมตรโผล่ขึ้นมาประมาณ 5-10 วิตามความเชื่อนะคะของบั้งไฟพญานาคเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเมื่อก่อนมีพญานาคที่ฟัง
ธรรมเทศนา
แล้วเกิด
พระพุทธเจ้า
ศรัทธา
แล้วจะขอบวชก็เลยแปลงกายมาเป็นมนุษย์ขอบวช
ใช่แต่ว่า
ติดที่ว่า พญานาคหรือนาคเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉาน
แล้วบวชไม่ได้
จะได้บวช
ใช่พอพญานาคเหมือนโดนจับได้แล้วว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานแปลงกายมาเป็นมนุษย์ก็เลยบวชไม่ได้แล้วก็เลยขอพระพุทธเจ้าว่าขออุทิศคำว่านาคเนี่ยให้กับเป็นผู้ที่จะบวชใหม่เนี่ยให้เรียกว่านาคเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เหล่าพญานาคคนที่บวชใหม่เนี่ยเขาก็เลยเรียกว่านาคมาตลอด ทุกวัน15ค่ำเดือน11เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยพญานาคเนี่ยก็จะมีการทำพิธีบูชาถวายก็คือเป็นการพ่นไฟพญานาคเนี่ยขึ้นมาเหนือน้ำเขาก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเองเราไม่อยากเอาความเชื่อของเราแบบ
ไปใส่หัวคน
ไปใส่หัวหรือไปครอบความคิดใครเนาะแต่เรามีความรู้สึกว่าที่เรามาแล้วมาเห็นเนี่ยเราแค่อยากมาดูให้เห็นว่าเป็นอย่างไรแล้วเราได้เห็นสำหรับเราเรามีความรู้สึกว่าเราก็ศรัทธา
เรา complete ในความรู้สึกเราที่เราเห็นจริงๆกับตาเนื้อของเรา
ใช่
ว่าสิ่งที่เขาเล่าลือกันเนี่ยมันเป็นยังไง
3 ลูก3 ลูก นี่สี่สี่วู้ วู้ลูกที่สี่เห็นไหมอ่ะโอ้ยลูกที่ห้าลูกที่ห้าลูกที่หก วู้ วู้โอ้ยโอ้ยขนลุกขนลุกไอ้บ้า ยังไงรู้สึกยังไง คือเริ่มล็อตแรกอะ6:30ซึ่งตอนนี้เว้นระยะมาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงอะที่ไม่ได้ขึ้นอีกเลยเราก็นั่งรออย่างเงี้ยโหแล้วเนี่ยขึ้น6ลูกติดอะก็อธิบายเป็นคำพูดแบบยากเหมือนกันเนาะ
จริง
เมื่อกี้ที่กดปิดกล้องนี้ไปอ่ะอยู่ๆขึ้นอีก4 ลูกคือมันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
4 ลูก นั่น
4 ลูกสุดท้ายเมื่อกี้คือขึ้นใกล้กว่าเดิมเนาะ โอเคเมื่อกี้ระหว่างที่ถ่าย
เราอะที่เราถ่ายได้เต็มๆมา10
ลูกก็เลยมานั่งดูเช็คฟุตในคลิปเนี่ยเหมือน feel โผล่มาจากแบบอากาศเนาะแต่ว่าตอนที่เราเห็นจริงๆอะเรามีความรู้สึกว่าจริงมันอยู่ใกล้มากแล้วมันขึ้นมาจากกลางน้ำอ่ะ
เออ
มันไม่ได้ขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามหรือว่า
เป็นการยิงพลุอ่ะอุ้ยนั่นเห็นในคลิปปะเห็นนี่เห็น
นี่ เห็นไหมสองโอ้ยสามลูกสามลูก
นี่เห็นในคลิปเห็นในคลิปเห็นในคลิปนี้อยู่
สามลูก เห็นทันแม่ นี่คือเป็นไกด์พาทุกคนผู้ศรัทธาในองค์พญานาคราชมาดูบั้งไฟเนาะใช่
เฮ้ยสัมภาษณ์
ค่ะ
ไหมทำมากี่ปีละ
ทำมาปีนี้ปีที่10ค่ะ
ปีที่10แล้วเหรอ
อุ้ยใช่แต่ก่อนหน้านี้ย้อนหลังไป3-4 ปีนี่คือแบบเยอะมากเป็นร้อยร้อย 200 ปีนี้ก็ถือว่าน้อยค่ะปกติจะขึ้นแบบรัวเลยไม่ต้องรอ
ปีนี้ถือว่าน้อยเหรอ หรอแบบเจาะจงไปเลยนะเราคิดว่าบั้งไฟพญานาคคือของจริงไหม
ใช่ ในส่วนตัวของหนูหนูเชื่อเพราะหนูทุกปีแล้วมันจะไม่เหมือนกันสักปี
อันนี้รายการเจาะใจป่ะเนี่ยทำไมมันดูซีเรียสจังอะเป็นพี่ดูเหรอ
มันจะไม่เหมือน โอ้ยใช่พี่เจเออพี่เจ
รายการ
ก็เป็น
ก็เน้น
เจาะใจ
หนูอยากเป็นพิธีกรอะไรกันอะไร
หนูใส่สีแดงหนูอยากเป็นพิธีกรหนูมีเงินหนู
หนู คุณมยุรานี่เป็นพี่มยุราไง
โอเคเอาใช่
คือเรามีความศรัทธาอยู่แล้วไม่ได้มีคำถามอะไรอย่างเงี้ยแต่เราถามแทนคนดูทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเสร็จสับ
โอเค เสร็จสับคือด้วยตอนนี้ใช้เวลาประมาณ3 ทุ่มแล้วแต่ว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วได้เห็นถึงแบบแบบ
ใช่ โอ้ 30 กว่าลูกก็ถือว่าโอเคนะแต่เมื่อกี้อย่างที่สัมภาษณ์น้องที่เขาเป็นไกด์ไป 3-4 ปีก่อนนั้นนะแม่งเห็นกันแบบ 100-200 ลูกอ่ะ
แบบรัวๆเลยรัวๆเลยปีนี้ถือว่าน้อยเราก็
ปีนี้ถือว่าน้อย
ว่าโอเคไม่เป็นไรคือเราไม่ได้เน้นจำนวนหรอกแค่เราได้เห็นแค่เราได้เห็น
ใช่ ได้เห็นกับตาเนื้อก็พอใช
สำหรับความรู้สึกเรา
่ตื่นเต้นนะสำหรับภูมิคือตื่นเต้นเลยแล้วก็แบบว่าว้าวด้วยมีโอกาสสักครั้งก็มาลองดูที่นี่
มี มาลองดูบั้งไฟพญานาคขึ้นจากแม่น้ำโขงนะคะวันนี้การเดินทางของเรานะคะมาลงที่อุดรนะคะแล้วก็
ใช่ที่หนองคาย ลงที่ดอนแล้วก็ไปแวะอยู่2จุดก็คือฉลอ่มคาเฟ่ไปจากสวนขวดก่อน
ใช ใช่วันนี้ ไป แวะไปได้นะคะมีเครื่องดื่มอะไรเยอะให้ทานด้วยนะคะถูกต้องนะคะขอบคุณฉลอมคาเฟ่ด้วยนะคะแล้วก็ที่ที่สอง
เยอะแยะมากมายใช่ ขอบคุณนะครับแล้วก็ไปที่ที่2 กับร้านเพนลักกี้นะครับ
ค่ะ
มีงานเวิร์กช็อปให้ทำเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทาสีปูนปลาสเตอร์
ผ้าทอผ้า
ถักผ้าทอผ้าแบบง่ายอะไรรวมไปถึงที่เราทำในวันนี้นะครับ
เคสยาดม
เคสยาดมนั่นเอง
คุณด้วยนะคะขอบคุณเพนลักกี้มาก
ด้วยแล้วก็น้องๆในเพนลักกี้น่ารักทุกคนแล้วก็มาที่สุดท้ายที่นี่ที่หนองคาย อำเภอรัตนวาปี
วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะกับ The Departure นะคะนี่เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับไป
อุดรธานี
นะคะเพื่อเดินทางกลับนะจ๊ะ
ใช่แล้วกลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะกับรายการมีภูมิทุกวันพุธเว้นพุธนะจ๊ะเวลา 2 ทุ่มทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของ Jennie Panhan ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ไปด้วยนะจ๊ะ
ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
ผมก็ไม่เก่งภาษาอีสาน
อันนี้คือคนกรุงเทพ
ปกติอยู่ในกรุงเทพอยู่แถวไหนครับห้วยขวางเหรอ
อะไรกันสะพานควยครับ
สะพานควยนะ
สะพานควย
จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ก็คือสมมติเราซื้อไปให้ใครเขาดมเขานึกถึงเราทุกลมหายใจ
อันนี้แป๊บนึงนะการตลาด คือเราซื้อไปเปิดแล้วเราบอกว่าขวดละพันมึงโอนมาด้วยเขาก็ลืมเราไม่ลงเหมือนกันนี่คือยังไงนี่ไง feel มาเหรอคะ
เพลงได้
เพลงมันได้แล้วท่ามันมาเลย